สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับแม่น้องน้ำขิง แม่น้องขิงครับเราเคยฝันได้เลข405เป็นเลขเกี่ยวกับว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ มายื่นเลขให้ หนึ่งในนั้นก็คือมีเลข405มื้อนี้ แม่น้องน้ำขิงฝันลักษณะใกล้เคียงกันกับงวด405เลยครับ มาฝันว่าเทวดาน่ะ มาเขียนเลขให้และก็ยื่นเลขให้ เป็นเลข3ตัว บ่ได้หลายหางเลย ไม่ได้เยอะหางครับแค่ไม่กี่หางเอง ในความฝันน่ะแม่น้องน้ำขิงเนี่ย เพิ่นบอกว่าเพิ่นเนี่ย ได้ไปทำบุญ ไม่ใช่วัดหรอกครับ แต่ว่าเป็นลักษณะเหมือนกับผมก็บอกบ่ถึงนะเหมือนกับคนเจ๊กคนจีนมันจะมีแบบ เหมือนกับตัวเฮาว่าไปบริจาคโลงศพไปเสี่ยงเซียมซีอยู่ในแบบ ผมขออนุญาตครับผมพูดไม่ถูกมันเป็นเหมือนกับ ไอ สุสานคนจีนวัดคนจีนหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะครับประมาณนั้นนะครับ น้องแม่น้ำขิงบอกว่าตัวเองครับเข้าไปแบบนั้นแหละเข้าไป แล้วก็ ไปเห็น คนแก่ๆคนหนึ่งอ่ะ บอกเลยว่าไม่ใช่คนไทยเป็นเหมือนกับ ผู้ใดเคยเห็นจีกงเนี่ย แม่น้องน้ำขิงบอกว่าเหมือนกับจี้กงอ่ะเหมือนกับ แก่ๆแต่ก็ดูเหมือนไม่แก่เหมือนกับเนื้อตัวสกปรกใส่เสื้อผ้าขาดๆนั่งอยู่ข้างๆประตูทางออกซึ่งประตูทางออกมันเป็นเหมือนกับประตูไม้เหมือนกับคนจีนครับนั่งอยู่ ข้างๆน่ะมันจะมีน้ำเต้า ที่ว่าใส่เหล้าใส่ แอลกอฮอล์ครับ นั่งอยู่ แม่น้องน้ำขิงครับเพิ่นว่าเพิ่นไปจุดธูปไหว้พวก แม่กวนอิมไหว้พวกศาลบวกไหว้พวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแล้วก็จู่ๆเดินออกมาแล้วผู้ชายแก่ๆคนนี้ครับที่ว่าเนื้อตัวสกปรกเหมือนกับจี้กงอ่ะ ทักว่า ทักเองยังกับบ่ฮู้ดอก ฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่าทักเป็นภาษาจีน แม่น้องขิงก็บ่สนใจเนาะแม่น้องขิงก็เดินออกมาแล้วก็เข้าไปอีกฝั่งนึง ไปไหว้นู่นไหว้นี่เสร็จ เดินออกมาอีกประตูนึงก็เห็นคนที่แก่คนนี้ครับทักแม่น้องขิงอีก แม่น้องขิงก็ไม่สนใจนะเพราะว่าในความฝันคือกลัว เพราะว่าเราไม่รู้จักเขา สกปรกด้วย แม่น้องขิงก็เลยเดินออกมาครับ แล้วก็เข้าไปข้างบนสุดข้างบนสุดนะ ข้างบนสุดมันจะเป็นเหมือนกับวิหารนี่ครับ แม่น้องขิงบอกว่าตัวเองนี่คือเดินขึ้นไปแล้วก็เข้าไป จนตัวเองต้องตกใจ ผู้ชายคนที่ว่าทักแม่น้องขิงครับเหมือนกันกับคนในรูปปั้นเป๊ะเลย แม่น้องขิงครับตกใจจนขนคิงลุกเลยในความฝัน แล้วจู่ๆมันเหมือนกับมีไม้เซียมซีสักอย่างครับหล่นลงมาจากรูปปั้นของเหมือนกับจี้กงครับตกลงมาเป้ง ด้านหนึ่งครับเขียนตัวเลขว่า495 495แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งมันเป็นเลข019ในความฝันมันเป็นไม้เซียมซี เป็นไม้ขนาดใหญ่ แม่น้องน้ำขิงไม่ได้จับไม้เซียมซีเลยนะ ตอนที่ว่า ตกลงมาน่ะหล่นลงมาน่ะคือเห็นเลข495สักครู่นึงน่ะมันพลิกกลับเองเป็นเลข019ในความฝันแม่น้องน้ำขิงไม่ได้จับไม้เซียมซีนะ มันพลิกขึ้นมาเอง นี่คือตัวเลขที่ว่าแม่น้องน้ำขิงเห็นสักครู่นึงครับแม่น้องขิงก็ยืนมองไปในรูปปั้น แล้วหน้าตาเหมือนกันกับคนที่ว่าทักแม่น้องน้ำขิงเป๊ะเลย2รอบ รอบที่3ก็มาเจอรูปปั้น แกตกใจครับแกวิ่งลงมาครับวิ่งลงมาแล้วตัวเองแบบ ประมาณว่า จักวิ่งเขาไปใส่บ่หัวจนสะดุ้งตัวตื่น นี่คือความฝันของแม่น้ำขิง ฝันแค่นี้ฝันบ่ยากหรอกฝันสั้นแต่ว่าความฝันนั้นคือแกบอกว่าตกใจมากนะคือเราไม่รู้จักเขา เนื้อตัวสกปรก ทักมาเป็นภาษาจีน ฟังบ่รู้เรื่องดอกก็เลยไม่สนใจทักตั้ง2รอบ บัดรอบที่3น่ะ ก็ขึ้นไปข้างบนสุดแล้วก็ต้องไปตกใจเพราะว่าในรูปปั้นกับคนที่ว่าทักน่ะ เหมือนกันเป๊ะเลย ก็เลยตกใจสักครู่นึงเหมือนมีไม้อะไรไม่รู้หล่นลงมาจากรูปปั้นของจี้กงอ่ะตกลงมาต่อหน้าต่อตาเลยนะปุ้ง หล่นลงมาแบบแห้งเลยเพราะว่ามันเป็นไม้เซียมซีขนาดใหญ่เห็นตัวเลขชัดเจนเลยในความฝัน นี่คือความฝันของแม่น้องน้ำขิงครับ ก็ลองเบิ่งครับลองพิจารณาเบิ่งเพราะว่าไม่รู้หรอกครับว่าเลขมันจะมาตัวไหนนะครับเนาะแต่ที่สำคัญครับก็คือแบบประมาณว่า เป็นแนวทางนะครับเนาะไม่รู้ว่ามันจะออกงวดนี้หรือออกงวดหน้าหรือมันจะออกตรงๆเลยว่าก็บ่ฮู้กันครับ บางเทื่อเนาะผมถามเลยว่า แล้วถ้าเราเห็นเลขเนี่ย495 019เนี่ย แม่น้องน้ำขิงเนี่ยจะซื้อกลับบ่ แม่น้องน้ำขิงตอบคำเดียวว่า หนูจะซื้อกลับอยู่นะ หนูจะซื้อกลับอยู่ เพราะว่า495มันพลิกกลับปุ๊บอาจจะเป็น465 019อาจจะเป็น016ประมาณนี้ก็ได้อันนี้คือคำพูดของแม่น้องน้ำขิงนะ บางทีครับผมจะอาจจะไม่เขียนแยกเลขให้นะเพราะว่าบางเทื่อนะถ้าแยกเลขปั๊บมันก็อาจจะกลายเป็นเลขหลายหาง แต่ว่าผมเชื่อว่านะผมก็เป็นคนที่ว่า เฮ็ดเลขมาเนี่ยก็หลายเติบเหมือนกันมีบางเจ้าเนี่ยให้เป็น10 20หางก็มีครับแต่ก็บ่เคยว่าเขาว่ามันเป็นเลขหลายหางโดยซ้ำเลยโอ้อันนั้นเห็นอยู่มันมีอยู่ ที่ผมกลับเลขให้2หาง3หางโอ้คือหลายหางแต่น้อสันเนาะ ผมก็ไม่ได้ว่านะเพราะว่าบางคนอ่ะอาจจะไม่เหมือนกันครับแต่ว่าสิ่งที่ผมพูดนี่คือผมพูดตามที่ว่าคนฝันเขาจะซื้อถ้าหากว่าคนฝันเนี่ย เขาบ่ซื้อกลับผมก็จะมาบอกได้ว่าเขาซื้อกลับใช่ไหมแต่คนฝันเนี่ยคือเขาจะซื้อกลับอยู่แล้วผมก็เลยบอกว่า คนฝันเขาซื้อกลับนะครับแต่ว่าบางทีผมจะอาจจะไม่เขียนให้เพิ่มนะผมเข้าใจครับว่าคนเรานี่คืออยากได้ตัวเลขที่ว่าตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวเลยนะ ออกบ่ออกก็สร้างมัน อันนี้คือเรื่องจริงเนาะสำหรับตัวผมอ่ะผมก็อยากได้ความฝันแบบนั้นเหมือนกันครับเหมือนกัน แต่ว่าบัดพ่อ ผมทักความฝันของ10คนเนี่ย ผมฟังความฝัน10คนเนี่ย ผมถามเลยได้ว่าซื้อเลขกลับบ่ครับซื้อกลับบ่ทุกคนกลับเลขทุกคนเลยนะบ่แม่นว่าบ่มีไผกลับเลขไม่ใช่ไม่กลับนะกลับทุกคนเลย กลับดูได้กลับซื้อครับอย่างเช่นว่า465 495แบบนี้ครับ บ่มีไผซื้อเลข แบบ495ตัวเดียวเป๊ะเลยนะ เผื่อไว้บ้างเผื่อมันออก465ใช่ไหมครับ ห้ามบ่ต้องซื้อหลายก็ได้ครับซื้ออย่างละใบก็ได้นะครับนะเผื่ออาจจะถือรางวัลใหญ่ๆก็ได้ บ่แม่นว่าอยากเห็นทุกคนแบบเสียเงินเยอะนะแต่ว่าบางเทื่อผมก็อยากบอกว่าความฝันของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันแต่ทุกคนน่ะอาจจะคิดว่า ฝันเห็นเลขตรงๆแต่บางเทื่อมันกลับมาตรงๆอย่างที่เราคิดก็ได้ครับมันอาจจะมาแบบซ้ายขวาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกับไอ้พ่อเซียนเนาะ แกก็บอกอยู่ครับว่าแกชอบเลข605แกก็วิ่งไล่เลยนะแกก็วิ่งไล่เลยตั้งแต่905 705 305อันนี้คือแกชอบ ไอ้ส่วนที่เหลือ405 205 105ถามว่าแกซื้อไหมแกก็ซื้อแต่แกก็บอกว่าไม่ต้องเขียนหรอกใช่ไหมเพราะว่าถ้าเขียนแล้วมันจะเป็นเลขหลายหาง คือผมว่าแหละเห็นบ่ ก็เหมือนว่าอุ้ย เหมือนเลขหลายหางจริงไหมจริงครับ มันอาจจะเกี่ยวอยู่ที่โชคนะบางคนนะ ต่อให้พ่อเซียนเขียนให้405ก็จริงใช่ไหมบางทีคนเราบ่มักก็ไปซื้อแค่บางตัวก็อย่างนี้ก็มีใช่ไหมครับเนาะก็ไม่ว่ากัน บางทีก็โชคก็ขึ้นอยู่กับตาเฮาเหมือนกันครับ ก็บ่ว่าครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ แม่น้องน้ำขิง มากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนครับที่ว่านั่งรับชมรับฟังไปด้วยกันผมก็อยากให้ทุกคนถูกเลขถูกลอตเตอรี่นะครับเนาะพอได้เงินทองครับได้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หวังว่าพรุ่งนี้ทุกคนสิถือ3ตัวจังๆขอบคุณครับผม